จัดว่าเด็ดนะพี่น้องเนาะ ผักบัวสองหัว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ครูทุกคนครับผมมือนี้พอกับเบานัดฮักนัด ชาแนลนะครับ อ่าขั้นมักกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวนัดนำนี่เด้อครับ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับมื้อนี้บ่าวนัดพาพี่พน้องมากินปลาหมึกครับผม กินแบบยุคประหยัดครับผม สุดยอดครับผม บักม่วง สุดยอดเลยพี่น้อง บ่าวนัดสดใส่เลยพี่น้อง มันเข็ดเขียวนะพี่น้อง พาพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง อืม สุดยอดพี่น้อง เด็ดว่ะพี่น้องเด็ดว่ะ จัดว่าเด็ดนะพี่น้องเนาะ ผักบัวสองหัว อืม ตอนปลาหมึก แซ่บบักม่วงพี่น้อง พี่น้อง อืมหัวหอมพี่น้อง จัดว่าเด็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง โซยโซยไปดิอืม คำนี้พี่น้องเพื่อท่านผู้ชมพี่น้อง อ๋อ อืม เฮีย อืม อืม บดจวดนะพี่น้องเนาะ อืม อืม ไหนพี่น้อง อืม จักหน่อยดู เบานั้นมากมากกระถินเนี่ย อืม อืม แดดมากเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อน อืม อืม สดน้ำพี่น้อง อืม อืม อืมพี่น้อง อืม เดี๋ยวพี่น้องสิถาม เดี๋ยวพี่น้องสิถามผมอีก คือบ่กินผัก จัดให้ก็ได้พี่น้อง อืม เบานัดกินแล้วเด้อครับ อ้าวคำสุดท้ายเลยพี่น้อง กินให้มันแซ่บหักจักหน่อยโอ้หักบ่ได้พี่น้อง มันแข็งหลายนี่ราดด้วยน้ำจิ้มเนาะพี่น้องเนาะ ซีฟู้ดเผ็ดๆเลย หอมเบิดละมั่งเนี่ยเบิดอีดีพี่น้องหอม กระเทียมใส่ก็ได้ อันนี้มันใหญ่โพดพี่น้องบ่ไหวเผ็ด อืมใส่เลยได้พี่น้อง อืม พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก มันยอดที่มันเข็ดแข้วพี่น้อง อืม อืม บ่ไหวพี่น้อง บ่เบิด เผ็ดแห้งเผ็ดแห้งพี่น้องเดี๋ยวบ้านนั้นกะขอตัวลาไปกินน้ำ บ่ไหวบ่ไหว คอมเมนต์มาได้เลยครับมักบ่มักจังไดก็ได้ แล้วก็ คลิปนี้เป็นคลิป ที่บ่าวนัดเฮ็ดคลิปเวลาหน่อยนะพี่น้องก็เป็นคลิปที่แบบ บ่าวนัดเร่งมือขนาดเพราะว่า ตัดต่อ กล้องนะครับกล้องมันความจำหน่อยนะพี่น้องก็เลยโอ้เสียดายปกติผมอยากเฮ็ดใจเย็นๆเฮ็ดเริ่มต้นจากการทำมานะพี่น้อง อยากเริ่มต้นการเฮ็ดการอิหยังมามันยัง เริ่มต้นว่าเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แบบเหมือนตัดต่อแบบ ตัดตอนโลดนะพี่น้องเข้ามาก็มากินโลดจบโลดนะมันก็โอ้อรรถรสบ่มีนะพี่น้องเนาะ บ่าวนั้นก็สิตั้งใจเก็บเงิน จากการเฮ็ด YouTube ซื้อกล้องพี่น้องอยากได้ สิบแปด ยี่สิบนาทีก็ยังได้เนาะพี่น้องเนาะอ้าวสำหรับ มื้อนี้ ก็จังว่าบ่าวนัดก็อยากให้เบิ่งกันหลายๆนะครับเนาะ กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กันหลายๆบ่าวนัดก็สิได้มีเงินไปซื้อกล้องมาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งหลายๆดนๆก็นี่นะพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ